วันนี้ผู้น้อยได้นำหัวข้อจริยางามของผู้บำเพ็ญ ซึ่งเป็นธรรมจริยาทั่วไปที่ผู้บำเพ็ญควรรู้และเอาไปปฏิบัติในครอบครัวแล้วก็ในสังคม ข้อหนึ่ง ในขณะที่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ไม่ควรนั่งไขว่ห้าง และไม่พูดเสียงดังหัวเราะเฮฮา ควรอยู่ในความสำรวมแล้วก็ฟังผู้ใหญ่พูด สอง การแนะนำให้รู้จักกัน เราต้องแนะนำให้รู้จักกับผู้ใหญ่ก่อน บอกชื่อเสียงเรียงนาม แล้วก็แลกเปลี่ยนนามบัตรกัน ข้อสาม การไปเยือน ควรมีการนัดหมายล่วงหน้าค่ะ แล้วก็ต้องรักษาสัจจะด้วย ต้องไปตรงต่อเวลา ถ้ามีการนัดหมายกันหลายคน ผู้ที่อ่อนวัยกว่าควรไปถึงก่อน เพื่อต้อนรับผู้ใหญ่ การสัมผัสมือกัน ควรถอดถุงมือออก ข้อสี่ อย่าบ้วนน้ำลาย หรือว่าเสมหะในที่ไม่บังควร หรือว่าทิ้งเศษกระดาษ เปลือกผลไม้ไม่ถูกที่ ข้อห้า ผ้าเช็ดหน้าส่วนรวม ห้ามเอามาเช็ดน้ำมูก น้ำลาย หรือว่าสิ่งสกปรก ข้อหก การพูดจาปราศัยจะต้องมีความจริงใจ มีสัมมาคารวะ เสียงดังพอเหมาะ แล้วก็ไม่พูดเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นค่ะ เราไม่วิจารณ์ข้อบกพร่องของผู้อื่น ไม่อวดตนข่มท่าน แล้วก็ไม่แพร่งพรายความลับของทางราชการ ข้อเจ็ด อย่าพูดสอดในขณะที่ผู้อื่นยังพูดไม่จบ หรือว่าขัดกลางคัน เราต้องมีความอดทน รอฟังผู้อื่นพูดให้จบก่อน ไม่ก้มหน้า หรือว่าหันซ้ายหันขวาขณะที่ฟังค่ะ ข้อแปด เวลาที่มีแขกเหรื่อมาก การยืนหรือว่าการนั่งก็ต้องดูที่วัยแล้วก็ฐานะของตัวเราให้เหมาะสม ควรอยู่ข้างหลังดีกว่าข้างหน้า ข้อเก้า ในโต๊ะอาหาร ถ้าผู้ใหญ่ยังไม่ได้ลงมือทาน หรือว่าคนร่วมโต๊ะยังมาไม่ครบ อย่าเพิ่งทานก่อน หรือถ้าเมื่อทานอิ่มก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งลุกจากไปค่ะ ข้อสิบ เวลากำลังรับประทานอาหาร ควรนั่งอยู่ในท่าทางที่สุภาพเรียบร้อย แขนทั้งสองอย่ากาง เพื่อจะไม่บังหน้าผู้อื่น ข้อสิบเอ็ด เวลาเคี้ยวอาหาร เวลาซดน้ำแกงก็อย่าให้มีเสียงดัง จาน ชาม ตะเกียบ ช้อน ก็อย่าให้กระทบกันเสียงดังค่ะ ข้อสิบสอง จะต้องใช้ช้อนหรือว่าตะเกียบกลางเพื่อหลักอนามัย แล้วก็พยายามทานอาหารให้หมดจาน หรือว่าถ้วยที่ตัวเองมีอยู่ ข้อ สิบสาม การที่จะตักอาหารหรือว่าหยิบผลไม้นั้น เราต้องตักหรือว่าหยิบในซีกจานที่อยู่ใกล้ตนเอง อย่าเลือกเฟ้น หรือเมื่อหยิบมาใส่จานตนเองแล้วไม่ชอบใจ ก็อย่าใส่คืนไปอย่างเดิมอีกนะคะ ข้อ สิบสี่ การจามหรือว่าการไอ เราจะต้องหันหน้าไปทางอื่นค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าสองมือปิดปากเอาไว้ เวลาที่จะใช้ไม้จิ้มฟัน ก็ต้องใช้มือปิดปากด้วยนะคะ ข้อ สิบห้า เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้ว ก็ควรจะเก็บจัดถ้วยชามให้เรียบร้อย ถ้ามีเศษอาหารหรือว่าเปลือกผลไม้ ควรรวมใส่จานเอาไว้ ส่วนเก้าอี้ก็จัดวางให้เรียบร้อย ส่วนเวลาที่ออกไปปิกนิกในสถานที่ใด ถ้าเสร็จแล้วก็ต้องดับไฟให้หมดเลยค่ะ เศษสิ่งของอะไรก็ต้องเก็บกวาดให้สะอาดเรียบร้อย ข้อ สิบหก การออกนอกสถานที่นั้น เราไม่ควรที่จะเปลือยท่อนบน แล้วก็ไม่ใส่รองเท้าแตะ ไม่สวมชุดนอน แล้วเวลาเดินก็ต้องมีท่าทางที่ผึ่งผาย ตามองตรงค่ะ ข้อ สิบเจ็ด ก่อนที่จะเข้าไปในห้องของผู้อื่น เราจะต้องเคาะประตูก่อน เมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงเข้าไป จดหมายส่วนตัวของผู้อื่นก็ห้ามฉีกอ่านนะคะ ข้อ สิบแปด สิ่งของของผู้อื่น อย่าหยิบฉวยไปใช้โดยพละการ สิ่งของส่วนรวมเมื่อใช้เสร็จแล้ว ก็ต้องนำมาไว้ที่เดิม ข้อ สิบเก้า เวลาที่ผู้ใหญ่ถามเรา เราควรยืนขึ้นตอบค่ะ และเวลาเดินก็ไม่ควรเดินเคียงไหล่กับผู้ใหญ่ เราควรที่จะอยู่ข้างหลังผู้ใหญ่หนึ่งก้าว ข้อ ยี่สิบ เวลาจะไปจากสถานที่ใด เราควรอำลาผู้ใหญ่แล้วก็ญาติมิตรเสียก่อน หรือเวลาที่มีความจำเป็นที่จะต้องจากไปก่อน ก็ต้องแสดงความขออภัย ข้อ ยี่สิบเอ็ด พยายามพูดให้ติดปากอยู่เสมอ กับคำว่า เชิญ ขอบคุณ ขอโทษ ข้อ ยี่สิบสอง อย่าเดินพลางกินพลาง เวลาขับรถก็ต้องสนใจความปลอดภัย เวลาจอดรถก็อย่าขวางทางเข้าออกค่ะ ข้อ ยี่สิบสาม การส่งแขกออกจากบ้าน ให้รอแขกจากไปเสียก่อนแล้วเราถึงจะกลับเข้าบ้านนะคะ ส่วนผู้ที่เป็นแขกเมื่อจากไปไม่กี่ก้าว ก็ควรที่จะหันกลับมาโบกมือให้กับเจ้าบ้าน แล้วก็เชิญให้เจ้าของบ้านกลับเข้าบ้าน ข้อ ยี่สิบสี่ ถ้าแขกมาบ้านเรา เจ้าของบ้านควรยื่นมือให้แขกสัมผัสก่อน แสดงความยินดีต้อนรับ เมื่อแขกลากลับ แขกก็ควรยื่นมือให้เจ้าของบ้านสัมผัส แสดงความขอบคุณที่ได้มารบกวน และอำลากลับ แต่ผู้ชายก็ไม่ควรยื่นมือให้ผู้หญิงสัมผัสก่อนนะคะ ต่อไปข้อ ยี่สิบหก เวลาจะนั่งก็ควรเชิญอาวุโสนั่งก่อน แล้วทุกคนก็รีบเข้านั่งพร้อมกัน ข้อ ยี่สิบเจ็ด ขณะที่ทานอาหาร เมื่อเสิร์ฟอาหารใหม่เข้ามา เจ้าของบ้านต้องเชิญแขกชิมก่อนค่ะ หากผู้อาวุโสเป็นคนเสิร์ฟอาหารมา ทุกคนจะต้องยืนขึ้นแล้วก็กล่าวคำขอบคุณ ข้อ ยี่สิบแปด การที่จะตักอาหารให้ใครนั้น อย่าฝืนใจเขา เราต้องถามเสียก่อนว่าชอบไหม ส่วนผู้รับก็ต้องกล่าวขอบคุณ อย่าเกรงใจจนถึงกับปฏิเสธ แต่ถ้าเราไม่ทานก็ควรที่จะบอกก่อน แต่ถ้าเป็นอาวุโส แต่ถ้าเป็นผู้อาวุโสตักอาหารให้เรา เราต้องยืนขึ้นขอบคุณ ไม่ควรปฏิเสธค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ในการไปเยี่ยมเยือนเพื่อนหรือว่าญาติธรรม ก่อนอื่นเราควรที่จะโทรไปแจ้งให้รู้ก่อน อย่าใช้เวลาในการเยือนนานเกินไป หรือว่ามืดค่ำเกินไป เมื่อไปถึงเราต้องทักทายกับคุณพ่อคุณแม่เขาก่อน แล้วจึงคุยกับเพื่อน ส่วนคนที่เป็นเจ้าของบ้าน เมื่อแขกมาเยี่ยมครั้งแรก เจ้าของบ้านควรเดินนำหน้า แล้วตอนที่เมื่อแขกลากลับ เจ้าของบ้านก็ต้องเดินตามหลังแขกค่ะ มิฉะนั้นจะกลายเป็นไล่แขกไป สำหรับห้องนอนหรือว่าห้องครัวนั้น ถ้าหากเจ้าของบ้านไม่อนุญาต เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไป และขณะที่เรากับเจ้าของบ้านกำลังสนทนากันอยู่ หากมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น เราก็ควรให้เจ้าของบ้านจัดการเอง ทั้งหมดที่ผู้น้อยนำมาร่วมศึกษากันในวันนี้ เป็นเพียงแค่จริยาเล็กๆน้อยๆ ซึ่งในหนังสือพุทธระเบียบ หรือว่าในคัมภีร์สายกลาง จริยะสามร้อยบุคลิก สามพัน ก็มีอีกเยอะแยะมากมาย ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังผู้น้อยโกลเด้นซันชาย สวัสดีค่ะ